สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีเบิดซุผู้ซุคน มื้อนี้พาทุกคนมากิน อั่น มาม่าเผ็ดจ้ะ กับยำปลาหมึกใส่ฮอตดอก
จับขวดไข่
คั่วไข่ใส่เส้น หรือว่าเอิ้นว่าแกงเส้นใส่ไข่ก็ได้จ้ะ
<laughs> ไปถึงใส่ไข่
มากิน เลยจ้ะ มีฮอตดอก มีบักแตง มีผักกะหล่ำจ้ะ แซ่บแซ่บ
ยำเฮาก็มีปลาหมึก
เราคนก่อนเด้อจ้ะ
ยำมีปลาหมึก มีเส้นแล้วก็ ทะเลค่ะ มา ทะเลจ้ะ ทะเลไปเลย ทะเลก็คือคนหั้นล่ะ คนก็คือเอ่อผสมให้มันเข้ากันจ้ะ ภาษาไทยจ้ะ ผสมให้มันเข้ากัน ภาษาบ้านเราก็โคเล
โอ้ หลายอยู่เดะนี่จ้ะ กินบ่เบิดดอกจ้ะ เบิ่งสี
ยังบ่ทันได้แพ้
มันเป็น อั่น มาม่าเผ็ดกับมาม่าเผ็ดแบบชีสจ้ะ รสชีส
ใส่กรอกจ้ะ เอ้ยฮอตแล้วจ้ะ ค่ะ
แซ่บอยู่จ้ะ
เออ <laughs> ขออภัยจ้ะ ซอนทิมปากจ้ะ
ซดน้ำ
ปะเด
ไข่ ใส่เส้น ร้อนร้อน
จุดน้ำไป
อื้อหือ ร้อนจ้ะ เห็นบ่จ้ะ แดดแรงคักมื้อนี้ ร้อนจ้ะ ร้อนร้อนอ้าวอ้าว ฝนสิตกบ่จัก
เอาไปได้
แซ่บจ้ะ แกงนี่ก็ใส่ปลาแดกนำเดะจ้ะ แกงแบบลาวลาวใส่ปลาแดก จั่งสินัว เครื่องตำใส่บักพริก กระเทียม หอมแห้งจ้ะ
<coughs> เอาไปถึงนะ
เอาอยู่
อันนี้เนี่ย อืม
แบบตอนแบบนี้ก็มีจ้ะหมักแตง ส้อมอีหลอนี่คือเป็นหยัง <laughs> เหมาะกับคนขนาดส้อม แซ่บจ้ะ คำใหญ่ใหญ่จ้ะ
อันเบียกบอกให้เอา เก้า
เผ็ด เผ็ดอยู่จ้ะ แต่ว่าก็พอทนได้ บ่เผ็ดแรง
บ่ถึงขั้นคือมาม่าเผ็ดมาเลเซียจ้ะ เอาไปปิดเขาขอยไว้ได้เอ็มเมื่อวานล่ะไส้กรอกหายไปไหน มันจะกินบ่ทันหมด
ถ้า คนติดตามครบ หนึ่งพัน พวกเราสิมากินมาม่าเผ็ดมาเลเซียจ้ะ ให้เบิ่ง
แน่ใจนะ
เอาเลยจ้ะ
ตายเด้อแบบนี้
ฝาก ติดตาม ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อให้เรา เฮ็ดคลิปต่อไป เราสิมาเฮ็ดคลิปกินมาม่าเผ็ดมาเลเซียจ้ะ ลมเย็นดีจ้ะ ลมมาแล้ว มื้อนี้ก็พามานั่งอยู่ข้างบ้านคือเก่าจ้ะ ชมบรรยากาศข้างหลัง ป่าหญ้า แล้วก็หนองสระจ้ะ คลิปหน้าเราสิพาคุณผู้ชมไปเก็บยางจ้ะ ไปเบิ่งสวนยาง ไปเก็บยางกับเรายามมื้อเช้า เรื่อยเรื่อยก่อน ยำนี่เราซื้อเพิ่นจ้ะ เราบ่ได้เฮ็ดเอง แต่ว่าซุมนี้เราเฮ็ดเอง
ผลิตมาม่าเองพร้อม <laughs> เส้นมาม่าเราซื้อจากร้านจ้ะ แต่ว่า อั่น อัน
อย่าลืมกดติดตามเด้อจ้ะ ครบ คนครบ คนติดตามครบหนึ่งพันคน เราสิมากินมาม่าเผ็ดมาเลเซียให้ทุกคนเบิ่ง เริ่มเผ็ดแล้วจ้ะ จักเผ็ดอันนี้หรืออันนี้ เผ็ดเบิดสอง
อันนี้นำต้องใส่บักพริกนำ
แม่นจ้ะ เผ็ดจ้ะ ยังเหลืออีกบักหลาย แต่ว่าเราอิ่มแล้วเนาะจ้ะ มื้อเรามีคำถามสิมาถาม ทุกคนว่าแม่น้องนัทมีลูกอยู่ห้าคน คนหนึ่งชื่อว่าพิม คนหนึ่งชื่อ อีกคนที่สองชื่อว่าสอง คนที่สามชื่อว่าสาม คนที่สี่ชื่อว่าสี่ คนที่ห้าชื่อหยัง ก่อน
ห้า
คนตอบชื่อหยัง
พิม
<laughs> เอ้า ก็ยังว่าแม่น้องนัทมีลูกอยู่ห้าคน
แม่น้องนัทไง หามั้ง
คนหนึ่งชื่อว่าพิม
ห้า
คนที่สองชื่อว่า
ห้า
สอง คนที่สามชื่อว่าสาม
ห้า
คนที่สี่ชื่อว่าสี่ คนที่ห้าชื่อหยัง
ชื่อว่าหา
<laughs> เอ้า คนอยู่หลังกล้องเพิ่นสิตอบเด้อจ้ะ
คนที่ห้าชื่อณัฐจ้ะ
เออ แม่น้องนัทก็ยังว่าแม่น้องนัทสิมาห้าได้จั่งใด
อะ
<laughs>
หา
เอาล่ะจ้ะ คลิปนี้ก็ขอตัวลาพี่ป้าน้าอาซุผู้ซุคนไปก่อน อิ่มแล้วจ้ะ แต่ว่าเหลือนี่บ่ได้ถิ้มเดะจ้ะ ก็คนอยู่หลังกล้องเพิ่นก็สิมากิน อีกผู้หนึ่งเพิ่นก็สิมากินอยู่จ้ะ ก็ฝากกดไลก์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อให้เราเฮ็ดคลิปให้ทุกคนได้เบิ่งได้ชมกันต่อไปเนาะจ้ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เรา พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ